ถ้าท่านจะบริจาคทานแล้ว พึงระลึกถึงเด็กและคนชราเถิด เพราะบุคคลทั้งสองประเภทนี้ เขาอ่อนแอเกินกว่าที่จะแสวงหาทรัพย์สินมาด้วยมือของตนเอง ผู้ใดมีใจคับแคบในการเสียสละ เพื่อผู้อื่น เขานั้นก็จะคับแคบในการดำรงชีพของเขาด้วย ผู้ใดต้องการให้ได้รับความเจริญในหน้าที่การงาน และเป็นที่รักของคนทั่วไป เขาผู้นั้นพึงให้ทานและบริจาคโดยสม่ำเสมอเถิด ลาภผลความโปรดปรานจะไม่ถูกลงมาอย่างใหญ่หลวงเลย ถ้ากลุ่มชนเหล่านั้นไม่มีการเสียสละต่อมวลมนุษยชาติ การให้ทานกับการบริจาคนั้นแตกต่างกันคือ การให้ทานนั้นผู้รับนำไปใช้เป็นประโยชน์ของตนเอง การบริจาคทานนั้นผู้รับนำไปใช้เป็นประโยชน์ของผู้อื่น การเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ จะทำให้ชนะน้ำใจผู้อื่นได้ การมีมารยาทอันดีงามก็สามารถชนะน้ำใจผู้อื่นได้ การรับประทานอาหารเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ฉันใด การทำความดีก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ฉันนั้น การติฉินนินทาซึ่งกันและกัน เป็นปมด้อยอย่างหนึ่งของมนุษย์ และเป็นจิตบกพร่องอย่างหนึ่งของมนุษย์ เราทุกคนที่เกิดมานั้น แทนที่จะแสวงหาความดีความสันติให้แก่ชีวิตของตน กลับปล่อยตัวให้ตกเป็นทาสของความโลภโกรธหลงและลืมตน มัวแต่แข่งดี ทะเลาะวิวาท บาดหมางนินทากล่าวร้าย ซึ่งกันและกัน เป็นอริซึ่งกันและกัน จนกระทั่งเขาถูกนำไปยังพระเจ้าของเขา ในลักษณะของผู้ที่ขาดทุน อย่างย่อยยับ ในโลกนี้เขาก็ขาดทุน เพราะเขาถูกให้ห่างไกลจากความสงบสันติ ในหลุมฝังศพ เขาก็ห่างไกลจากความสันติ ส่วนในวันโลกหน้า เขาก็จะไม่ได้อะไรเลย จากความโปรดปรานของพระเจ้าของเขา นอกจากความเศร้าโศกเสียใจ จากการกระทำในหนหลังของตน การอิจฉาริษยาของคนเรานั้น ทำให้เป็นไปได้ต่างๆนานา สิ่งที่ถูกก็ว่าผิด และสิ่งที่ผิดก็ว่าถูก ถ้าหากว่าสามารถจะโค่นล้มผู้อื่น ที่จะดีเด่นเกินหน้า กว่าตนได้ก็ต้องรีบกระทำทันที โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรม เพราะดังนั้น บรรดาพระศาสดาทุกศาสดาจึงกล่าวว่า การอิจฉาริษยานั้น มันทำลายคุณความดีของตนเอง ประดุจดังไฟไม่ฟืนฉะนั้น สิ่งใดที่เป็นความจริง มันก็จะเผยความจริงของมันออกมา สิ่งใดที่เป็นความเท็จ มันก็จะต้องเผยความเท็จของมันออกมา คนที่โง่เขลาเบาปัญญานั้น แม้อยู่ใกล้ของดีก็ไม่รู้จักของดี แม้อยู่ใกล้ความดีก็ไม่รู้จักความดี ความรู้ทุกอย่างในโลกใบนี้ มีพร้อมมูลอยู่แล้ว แต่เหมือนกับมีผู้เอาผ้ามาคลุมไว้ เราจึงมองไม่เห็น เว้นแต่ผู้ที่ไขว่คว้าหามัน และเปิดสิ่งปกคลุมนั้น ความรู้บางอย่าง สอนก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ และแนะนำตักเตือนก็ไม่ได้ อาหารนั้น ถ้าท่านกินน้อยไปก็ให้โทษ ถ้ากินมากไปก็ให้โทษ อย่าคิดว่าการสะสมวิตามินในร่างกายของตนมากเกินไปจะเป็นคุณ นอกจากจะทำให้สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุแล้ว ยังจะเกิดโรคอีกด้วย เพราะร่างกายของมนุษย์ต้องการวิตามินตามส่วนที่ร่างกายต้องการเท่านั้น ที่จะทำให้ท่านมีอายุยืนยาว มะเร็งนั้นไม่ใช่โรคติดต่อ แต่เกิดจากการเกินพอดีที่ร่างกายได้รับ จึงเกิดปฏิกิริยากับเซลล์ต่างๆในร่างกาย เช่นถ้ายุงกัดเป็นตุ่มคัน หรือเกา แกะบ่อยๆเข้าก็อาจจะทำให้กลายเป็นฝีได้ โรคมะเร็ง ก็เปรียบเสมือนกรรมกรที่ถูกใช้งานหนักเกินไป ก็เกิดการต่อต้านเดินขบวน ประท้วงและก่อจลาจลวุ่นวายขึ้นจนไม่สามารถควบคุมได้ กรรมกรก็เปรียบเสมือนเซลล์ของร่างกาย ที่ทำหน้าที่ต่างๆกัน เมื่อถูกใช้งานมากไปก็เกิดปฏิกิริยากลายเป็นเซลล์ที่ต่อต้านทำลาย เช่นคนที่สูบบุหรี่มากเกินไป คนที่ตากแดดนานเกินไป ทำงานมากเกินไป อวัยวะบางแห่งถูกเสียดสีมากเกินไป รับประทานอาหารมากเกินไป รับประทานอาหารดีเกินไป รับประทานอาหารที่เผ็ด เปรี้ยวหวานมันเค็มมากเกินไป กว่าที่ร่างกายจะรับได้หรือเก็บสะสมไว้ได้ เซลล์ของร่างกายที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆ เหล่านั้นก็เกิดปฏิกิริยาขึ้น เปลี่ยนจากเซลล์ดีกลายเป็นเซลล์ร้ายดังได้กล่าวแล้ว จากแรงเหวี่ยงและการดึงดูดของจักรวาล มนุษย์สามารถจะสร้างยานอวกาศจากจานบินไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงได้ เครื่องหมายชี้ถึงวันสิ้นโลกคือ การที่ทาสหญิงจะคลอดนายของเธอ และเมื่อเห็นคนเดินเท้าเปล่า และคนเปลือยเป็นนิจ เห็นคนยากจนและคนเลี้ยงแกะแข่งขันกันสร้างตึกรามสูงๆ การโต้เถียงมีสองประการ คือการโต้เถียงเพื่อที่จะเอาเหตุผล กับการโต้เถียงเพื่อที่จะเอาชนะ ถ้าการโต้เถียงเพื่อเอาเหตุผลแล้ว ก็จะต้องหาเหตุผลและหลักฐานมาโต้เถียงกัน แต่ถ้าโต้เถียงเพื่อที่จะเอาชนะ เพียงแต่ใช้เสียงอันดังผิดปกติเท่านั้นก็พอแล้ว